สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมครับถือว่าเป็นความสุขของชาวไทยนะครับ และยังเป็นสีสันของวงการวอลเลย์บอลโลกอีกด้วยนะครับสำหรับผลงานของสาวๆวอลเลย์บอลทีมชาติไทย ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกที่เมืองริมินีประเทศอิตาลีครับ หลังจากเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับสาวๆได้ทำผลงานสะเทือนอิตาลีด้วยการเอาชนะทีมชาติเยอรมนีไปแบบสนุก 3-1 เซต เป็นการชนะครั้งแรกในทัวร์นาเมนต์และต้องยกเครดิตความดีความชอบทั้งหมดให้กับสาวๆ และสตาฟโค้ชทีมชาติไทยชุดเฉพาะกิจเลยครับ อย่างที่เคยบอกไปครับ นี่ขนาดไม่ได้เตรียมทีมหรือเตรียมตัวฝึกซ้อมร่างกายเลย ถ้านักกีฬาชุดนี้มีโอกาสได้ฝึกซ้อมเตรียมทีมก่อนไป รับรองว่าจะสามารถเอาชนะได้อีกหลายทีมอย่างแน่นอนครับ ท่านผู้ชมครับ และแมตช์สุดท้ายของสัปดาห์ที่ 4 เมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา ทีมชาติไทยลงเล่นกับหนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอย่างทีมชาติบราซิล โดยทีมชาติไทยนะครับแพ้บราซิลไปแบบขาดลอย 3 เซตรวดเลยนะครับ 11-25 14-25 และ 10-25 อย่างไรก็ตามครับเรายังเห็นการลงเล่นอย่างมีความสุขของสาวๆทีมชาติไทย และที่สำคัญแมตช์นี้ครับทีมชาติบราซิลยังจัดเต็มทุกตำแหน่งครับเล่นแบบละเอียดยิบโดยไม่มีประมาทหรืออ่อนค่อยกับทีมชาติไทยเลย นับเป็นสปิริตของการแข่งขันกีฬาระดับโลกอย่างแท้จริงครับ ไฮไลท์ของแมตช์นี้ครับไม่ใช่เกมการแข่งขันครับแต่เป็นความสุขความน่ารักและเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยหลังจบการแข่งขัน เริ่มด้วยการแถลงข่าวหลังจบเกมครับซึ่งเผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์ของสหพันธ์วอลเลย์บอลระหว่างประเทศหรือ FIVB โดยหัวข้อข่าวได้พาดหัวไว้ครับว่า Always a pleasure to play Thailand Gabi Guimarães หนึ่งในคำให้สัมภาษณ์ของกาบี้ กิมาเลสนักวอลเลย์บอลทีมชาติบราซิลครับซึ่งเธอได้กล่าวว่าเป็นเกียรติทุกครั้งที่ได้ลงเล่นกับทีมชาติไทย และยังมีคำพูดประกอบภาพนะครับอีกประโยคหนึ่งของกาบี้ที่กล่าวไว้ว่า Thailand always teach us a lot of things ทีมชาติไทยมักจะสอนอะไรเราผ่านเกมการแข่งขันได้อย่างมากมาย จากนั้นครับทาง FIVB ได้เขียนเนื้อข่าวลงรายละเอียดต่อไปครับว่า ทีมชาติบราซิลเอาชนะทีมชาติไทยทำให้มีผลการแข่งขันชนะ 10 แพ้ 2 ทำให้เข้าใกล้การคว้าตั๋วเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีก 2021 คำสัมภาษณ์ของปลื้มจิตถินขาว บราซิลเป็นทีมที่แข็งแกร่งมาก พวกเขาเสิร์ฟได้อย่างยอดเยี่ยม และการรับบอลของพวกเรานั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ในสัปดาห์นี้พวกเราได้วางแผนกันจนสามารถคว้าชัยชนะนัดแรกในวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกปีนี้ เพราะฉะนั้นพวกเราจึงมีความสุขมากๆกับฟอร์มการเล่นของทีมเรา ส่วนคำให้สัมภาษณ์ของกาบี้กิมาเลสได้กล่าวว่า พวกเรามีความสุขมากๆกับชัยชนะในวันนี้ และพลังที่เรามีหลังจากชัยชนะเหนือเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราจึงรู้ดีว่าเราต้องเริ่มต้นเกมกับทีมชาติไทยด้วยความดุดัน เพราะพวกเรารู้เป็นอย่างดีว่าพวกเขาสามารถเล่นได้ดีมากแค่ไหน และพวกเขาสามารถสร้างแรงกดดันให้กับพวกเราได้ และขอพูดด้วยความสัตย์จริงว่า มันเป็นเกียรติอยู่เสมอเมื่อได้ลงเล่นกับทีมชาติไทย เพราะว่าพวกเธอมักจะแสดงให้เราเห็นและสอนอะไรพวกเรามากมาย โดยเฉพาะเรื่องของเทคนิคในการ side out การเล่นเกมบุก และพวกเธอก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมในเรื่องของเกมรับ พวกเธอมีแรงกระตุ้นและมีรอยยิ้มอยู่เสมอ ซึ่งนั่นทำให้เวลาที่เราต้องแข่งกับทีมชาติไทย เราจึงต้องเล่นให้เต็มที่มากที่สุด เพราะเรารู้ว่ามันจะไม่ใช่เกมที่ง่าย มันเป็นเกียรติที่ได้เล่นกับพวกเธออีกอย่างหนึ่ง เพราะเรารู้ว่าหลายๆ คนในทีมชาติไทยจะ retire ในเร็วๆนี้ ฉันมีความสุขมากๆกับสภาพจิตใจ พลังการเล่นและทุกๆอย่างของวันนี้ ท่านผู้ชมครับเมื่อได้ฟังคำสัมภาษณ์ของนักวอลเลย์บอลทีมชาติบราซิลแล้ว ต้องบอกเลยว่านี่คือหนึ่งในทีมที่มีสปิริตในเกมกีฬามากที่สุดทีมหนึ่งในโลกเลยนะครับ นอกจากจะเล่นเก่งมากๆในสนามแข่งขันแล้ว ยังมีความให้เกียรติคู่ต่อสู้เป็นอย่างยิ่ง และทุกคนรับรู้ได้ถึงความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกพิเศษที่ทีมชาติบราซิลมีให้ต่อทีมชาติไทยของเราครับ หลังเกมการแข่งขันครับนักกีฬาทีมชาติไทยหลายคนก็ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวนะครับสร้างความสัมพันธ์น่ารักน่ารักกับนักกีฬาทีมชาติบราซิลด้วย ไปดูอินสตาแกรมของมือเซตสุดสวยนุสราต้อมคำครับก็โพสต์รูปคู่กับซูเปอร์สตาร์ทีมชาติบราซิลนาตาเลียเปเรล่านะครับพร้อมกับแท็ก IG ของนาตาเลียไปด้วยนะครับซึ่งนาตาเลียก็นำเอารูปคู่กับซาร่าเนี่ยไปโพสต์ลง IG ส่วนตัวของตนเองด้วยพร้อมแคปชั่นว่า ดูว่าฉันคิดถึงสาวสุดน่ารักคนนี้ขนาดไหนรักเธอซาร่า ซึ่งจากโพสต์นี้ของนาตาเลียครับก็มีซูเปอร์สตาร์ทีมชาติเกาหลีใต้ที่เรารู้จักกันดีนั่นก็คือคิมยอนคยองนะครับมาคอมเมนต์น่ารักน่ารักว่า ไม่มีฉันในรูปเหรอพร้อมกับอีโมจิร้องไห้ครับก็ถือว่าเป็นมิตรภาพของบรรดานักตบระดับโลกที่สุดแสนจะน่ารักกันมากๆหลายคนอาจจะงงครับว่าทำไมทั้ง3ดูสนิทกันมากเพราะอาจจะยังไม่ทราบครับว่าจริงๆแล้วทั้งนุสรา นาตาเลียและคิมนั้นนะครับเคยเล่นลีกอาชีพทีมเดียวกันที่ประเทศตุรกีโดยสวมสีเสื้อทีมฟิเนบาเช่ครับทำให้ทั้ง3รู้จักและสนิทสนมกันมาจนถึงปัจจุบันครับ ตามไปดูอินสตาแกรมของกัปตันกิฟต์วิลาวันอภิญญาพงศ์นะครับก็ลงรูปที่ถ่ายร่วมกับนักตบทีมชาติบราซิลชื่อดังหลายคนเลยพร้อมแคปชั่นว่า ช่วงเวลาที่ดีได้กลายเป็นความทรงจำที่ดี ซึ่งเหล่าบรรดาสาวๆในรูปครับก็มาคอมเมนต์กันพร้อมหน้าเลยทีเดียวทั้งกาบี้กิมาเลสก็มาเมนว่า คุณคือบุคคลและนักกีฬาที่น่าทึ่งมากๆ พร้อมกับอีโมจิหัวใจครับ เชล่า คาสโตรนะครับก็มาเมนว่า ขอให้โชคดีกับก้าวต่อไปในชีวิตคุณนะ ซึ่งทางพี่กิฟเองก็ตอบกลับครับว่า ขอบคุณมากๆ ฉันมีคุณเป็นต้นแบบเลย และนักกีฬาบราซิลคนอื่นๆครับทั้งแครอลและนาตาเลียก็มาเม้นอีโมจิหัวใจกันด้วยครับ และในรายของนาตาเลียนั้นนะครับก็ยังนำไปโพสต์ในสตอรี่พร้อมกับคำบรรยายว่า คุณเป็นคนน่ารักมากๆเสมอ และขออวยพรให้ชีวิตคุณพบเจอกับสิ่งที่ดีที่สุด ทางกาบี้เองก็ไม่น้อยหน้าครับนำรูปไปลงในสตอรี่ของตนเองพร้อมกับอีโมจิธงชาติบราซิลกับธงชาติไทยคู่กัน พร้อมรูปหัวใจด้วยครับ ท่านผู้ชมครับเป็นที่น่าชุ่มชื่นหัวใจไม่น้อยเลยที่เห็นความสัมพันธ์อันเหนียวแน่นระหว่างนักกีฬาของไทยกับบราซิล เพราะสปิริตของนักกีฬาที่เราได้เห็นนี้นะครับได้ทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลของทั้งสองชาติ มีความรักและชื่นชมกันอย่างเหนียวแน่นมากขึ้นไปอีกด้วยครับ ส่วนหลังเกมกับบราซิลครับกัปตันกิฟต์วิลาวัณย์อภิญญาพงศ์นะครับได้ให้สัมภาษณ์ไว้นะฮะ ว่าเกมที่เจอกับบราซิลเนี่ยรู้กันก่อนแข่งแล้วว่าเป็นทีมที่หนัก เพราะเป็นทีมเตรียมโอลิมปิก และการเจอกับทีมชาติไทยนั้นบราซิลได้จัดตัวผู้เล่นที่ดีที่สุด ทางทีมชาติไทยเองก็พยายามเล่นให้สูสีที่สุด แต่ต้องยอมรับครับว่าทีมบราซิลนั้นตั้งใจเล่นและละเอียดมาก ไม่มีการประมาทเลย โดยเฉพาะโค้ชของบราซิลนะครับ อย่างไรก็ตามก็ถือว่าผู้เล่นไทยทุกคนได้พยายามทำหน้าที่ของตัวเอง แม้แต้มจะไม่สูสีนะครับ แต่ทุกคนก็พยายามในทุกๆแต้มเลยทีเดียวครับ ส่วนผลงานในสัปดาห์นี้ถือว่าน่าพอใจ เพราะเป็นสัปดาห์ที่ไทยสามารถเก็บชัยชนะเหนือเยอรมนีได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเยอรมนีก็เป็นทีมที่สามารถเอาชนะมาได้แล้วหลายทีม และทำผลงานในทัวร์นาเมนต์นี้ได้ดีทีเดียว ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจมาก แม้ว่าทีมจะเตรียมตัวกันมาน้อย แต่ก็ได้ชัยชนะในที่สุดครับ ส่วนในสัปดาห์สุดท้ายนั้นกัปตันกิฟก็บอกว่าจะพยายามเอาชนะให้ได้ทุกทีมครับ ท่านผู้ชมครับ และควันหลงจากชัยชนะนัดแรกที่เรามีเหนือเยอรมนีนะครับก็ยังมีอยู่ครับ ไปดูคำให้สัมภาษณ์ของพี่กิฟต์นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับทางเพจ CH3Thailand Sports นะครับและขอขอบคุณภาพและเนื้อหาจากเพจ CH3Thailand Sports มาณตรงนี้ด้วยนะครับ โดยทางกัปตันกิฟต์วิลาวัณย์อภิญญาพงศ์ได้กล่าวไว้ว่า ชัยชนะเหนือทีมชาติเยอรมนีถือเป็นการปลดล็อกของทีมชาติไทยครับ จากเดิมที่เรารู้กันดีว่าเราอาจจะสู้ทีมอื่นได้ยาก เพราะว่าไม่ได้มีการเตรียมตัวมา แต่การแพ้อย่างต่อเนื่องมันก็เป็นการบั่นทอนกำลังใจครับ จึงมีพลังในการที่จะชนะสักทีมหนึ่งแม้ว่าเราจะเป็นรอง ไม่อยากกลับบ้านแบบแพ้รวดนะครับ พอทีมไทยชนะเยอรมนีก็ทำให้ทีมนั้นมีความฮึกเหิมและมีกำลังใจมากขึ้นทำให้ทุกคนจะเล่นอย่างสบายและมีความสุขมากขึ้นในแมตช์ที่เหลือครับ ส่วนพี่หน่องปลื้มจิตถินขาวครับก็กล่าวเสริมว่า เราอาจจะไม่ชนะแค่ทีมเดียวก็ได้ครับ อาจจะชนะเพิ่มอีกในแมตช์ที่เหลือ และจากชัยชนะเหนือทีมชาติเยอรมนีก็จะทำให้ทีมชาติไทยมีกำลังใจความมั่นใจมากขึ้น ในการที่จะลงแข่งขันเอาชัยชนะไปฝากคนไทยได้ในอีกแมตช์ที่เหลือครับ ส่วนท้ายเกมครับหลังจากไทยเราเอาชนะเยอรมนีได้นะครับทางสุทัตตาเชื้อวูหลิมนะครับก็เป็นนักกีฬาไทยที่ถูกเลือกให้ไปสัมภาษณ์ในอินเตอร์โซนนะครับโดยสุทัตตากล่าวว่า แมตช์นี้เหมือนทีมชาติไทยเริ่มมีแรงนะครับเมื่อเทียบกับช่วงแรกคือหลังจากผ่านไป3สัปดาห์ทีมชาติไทยผู้เล่นก็เริ่มมีแรงได้เวทได้การซ้อมนะครับทีมก็เริ่มลงตัวและมีแรงตีเพิ่มขึ้นมาครับ และทางสุทัตตาก็ยังพูดเสริมว่า ทุกคนตั้งใจเล่นโดยไม่มีอะไรจะเสียอยากจะชนะสักหนึ่งครั้งนะครับและวันนี้ทุกคนก็ดีหมดเลยรับบอลแรกได้ตีได้เสิร์ฟได้นะครับก็ถือว่าเป็นการปลดล็อกทีมได้เลยทีเดียวครับ และตามธรรมเนียมของช่องเราครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวแอดมินจะพาไปตามอ่านความคิดเห็นชาวต่างประเทศครับโดยในวันนี้เนี่ยเป็นความคิดเห็นจากเกมการแข่งขันที่ทีมชาติบราซิลเอาชนะทีมชาติไทยไป3เซตรวดเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับ สำหรับความเห็นแรกนะครับก็มาบอกว่า ฉันเป็นแฟนตัวยงของทีมชาติบราซิลทั้งทีมชายและทีมหญิง แต่ฉันขอบอกเลยว่าฉันรักทีมสาวไทยพวกเธอมักจะลงเล่นด้วยรอยยิ้มอาบแก้มและมุ่งมั่นเล่นอย่างเต็มที่ไม่ว่าคู่แข่งของพวกเธอจะเป็นใครก็ตาม ความเห็นถัดไปครับบอกว่า ทีมโปรดของพวกเราก็คือทีมชาติบราซิลและทีมชาติไทย เราไม่นึกถึงเรื่องแพ้หรือชนะเพราะทั้งสองทีมต่างก็เป็นทีมที่เราชื่นชอบ เราชื่นชอบรูปแบบการเล่นของพวกเธอ ความเห็นถัดไปครับบอกว่า สาวๆทีมชาติไทยยังคงยิ้มกันอยู่เสมอแม้จะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้เป็นอะไรที่น่ารักมากๆช่างเป็นทัศนคติที่ดีสุดๆไปเลย ความเห็นถัดไปเป็นของคนบราซิลครับโดยเขามาคอมเมนต์เป็นภาษาไทยด้วยนะครับโดยเขาบอกว่า ฉันเป็นคนบราซิลฉันรักผู้เล่นไทยพวกเขาน่ารักมาก น่าเสียดายที่คุณไม่ได้อยู่ในโอลิมปิกฉันจะเชียร์คุณเช่นกัน และความเห็นถัดไปครับบอกว่า ฉันรักในทัศนคติของผู้เล่นทีมชาติไทยมากจริงๆพวกเธอมีความสุขอยู่ตลอดโดยไม่เครียดเลย ความเห็นถัดไปก็บอกว่าทีมชาติไทยสามารถเอาชนะหัวใจของคนรักวอลเลย์บอลชาวบราซิลด้วยการแข่งขันในแมตช์นี้ พวกเธอมีแต่ความกล้าหาญและความสุขล้วนๆเลย ความเห็นถัดไปครับก็ได้บอกว่า ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติบราซิลด้วยสู้ต่อไปทีมชาติไทยฉันรักคุณแค่มีความสุขไปกับการแข่งขันก็พอ ความเห็นถัดไปครับบอกว่า ในมุมมองของฉันทีมชาติไทยได้มุ่งมั่นต่อสู้อย่างยอดเยี่ยมต่อทีมที่เก่งที่สุดทีมหนึ่งของโลก ความเห็นถัดไปครับก็ได้มาบอกว่า ทีมชาติไทย ทักษะการเล่นเกมรับที่สุดยอดของนักกีฬาทุกๆคน และความเห็นถัดไปก็ได้ให้ทัศนะไว้ครับว่า สิ่งที่ฉันชอบที่สุดเกี่ยวกับทีมชาติไทยนั้นก็คือการเล่นเกมรับของพวกเธอ และความเห็นถัดไปครับก็บอกว่า บราซิลเป็นทีมที่เก่งมากและทีมชาติไทยก็มีความกล้าหาญมาก หลังจากจบเกมพวกเธอทั้งสองทีมก็เป็นเพื่อนกัน ในเกมการแข่งขันกีฬาต้องมีฝ่ายแพ้และฝ่ายชนะแต่ในเรื่องของมิตรภาพนั้นมันจะยั่งยืนตลอดไป ความเห็นถัดไปครับบอกว่า ทีมชาติบราซิลโจมตีและโจมตี ส่วนทีมชาติไทยก็ขุดบอลและขุดบอลตลอดเกมเลย ความเห็นถัดไปครับบอกว่า ทีมชาติไทยทำฉันเศร้ามาก เพราะฉันหวังว่าทีมชาติไทยจะสามารถเอาชนะบราซิลได้ ยังไงก็สู้ต่อไปนะ รักจากสหรัฐอเมริกา ความเห็นถัดไปก็บอกว่า ทีมชาติไทยสนุกกับการแข่งขันมากๆเลย และความเห็นถัดไปมาบอกว่า ผมรักทีมชาติไทยมากๆ และผมก็คิดถึงผู้เล่นเก่าๆของทีมชาติไทยด้วย ความเห็นถัดไปครับมาจากฟิลิปปินส์โดยเขาได้บอกว่า สังเกตได้ว่าทีมชาติไทยสนุกไปกับการแข่งขันมากๆ ทีมอะไรจะสุดยอดได้ขนาดนี้ รักจากฟิลิปปินส์ ความเห็นถัดไปครับได้ให้ความเห็นไว้ว่า ฉันคิดถึงอัชราพรคงยศและพิมพิชยากกรำวงเล็บนิดนึงนะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อประมาณปี 2017 นะครับ ถ้าไอมินจำไม่ผิดเนี่ย ทีมชาติไทยสามารถเอาชนะบราซิลได้ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ และตัวผู้เล่นหลักในเกมนั้นนะครับ ก็มีอัชราพรคงยศกับพิมพิชยากกรำด้วยนะครับ ความเห็นถัดไปก็บอกว่า สงสัยว่าทำไมพวกเขาถึงไม่เลือกวณิชยาติดทีมมาด้วย เธอเล่นได้ดีมากๆในวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกปี 2019 นะ ความเห็นถัดไปครับมาบอกว่า ออนอุมาคนน่ารัก และความเห็นถัดไปก็บอกว่า ฉันรักทัศนคติของผู้เล่นทีมชาติไทยมากๆ ความเห็นถัดไปครับบอกว่า ทีมชาติไทยแค่สนุกไปกับเกมการแข่งขัน จะชนะหรือแพ้พวกเธอก็มาที่นี่เพื่อเก็บประสบการณ์ส่วนหนึ่งเท่านั้น และความเห็นสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับก็บอกว่า ทีมนี้เป็นทีมชาติไทยชุด B หรือชุดสำรองท่านผู้ชมครับส่งท้ายวันนี้แอดมินจะพาเราไปส่องโปรแกรมที่เหลือของทีมชาติไทยครับในการแข่งขัน Volleyball Nations League สัปดาห์ที่ 5 ซึ่งก็คือสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับ เผลอแป๊บเดียวครับสาวๆทีมเฉพาะกิจขวัญใจชาวไทยก็จะเสร็จสิ้นหน้าที่แล้วกลับประเทศไทยกันแล้วครับเมื่อเรามาดูโปรแกรมการแข่งขันในสัปดาห์สุดท้ายแล้วจะพบว่าเป็นสัปดาห์ที่เรามีลุ้นเก็บชัยชนะมากพอสมควรเลยทีเดียวครับ อาจจะบอกได้เลยว่ามีลุ้นชนะมากที่สุดในบรรดาทุกสัปดาห์ที่แข่งขันกันมาเลย โดยโปรแกรมการแข่งขันนัดถัดไปครับศุกร์ที่ 18 มิถุนายน ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติเบลเยียมในเวลา 18 นาฬิกา โดยทีมชาติเบลเยียมนั้นนะครับแพ้เยอรมนีมา 3 เซตรวด แต่ก็สร้างผลงานได้ดี สามารถเอาชนะได้ทั้งสาธารณรัฐโดมินิกัน โปแลนด์ เกาหลีใต้ จีน และเซอร์เบีย จะบอกว่าทีมชาติไทยเป็นงานง่ายสำหรับการพบกับเบลเยียมก็บอกไม่เต็มปากสักทีเดียวครับ เพราะว่าเบลเยียมนั้นผลงานดีมากๆเลยนะครับ ส่วนวันเสาร์ที่ 19 มิถุนายน เวลา 20 นาฬิกาครับ ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติแคนาดา ซึ่งเป็นทีม challenge ประจำปีนี้นะครับ แม้จะเป็นทีมที่ถูกมองว่าประสบการณ์น้อยในเวทีระดับโลก แต่ก็สร้างผลงานเซอร์ไพรส์เป็นอย่างมากครับ โดยแคนาดาเนี่ยสามารถเอาชนะได้ทั้งจีน เยอรมนี และเซอร์เบีย โดยล่าสุดที่แข่งกับเกาหลีใต้ ทางทีมแคนาดานะครับเล่นกับเกาหลีใต้ถึง 5 เซตนะครับ แล้วก็แพ้ในเซตที่ 5 ด้วยการ deuce ด้วยนะครับ และแมตช์สุดท้ายของทีมชาติไทยชุดเฉพาะกิจใน Volleyball Nations League 2021 วันอาทิตย์ที่ 20 มิถุนายน เวลา 18 นาฬิกา ทีมสาวไทยนะครับจะลงสนามพบกับทีมชาติอิตาลีเจ้าภาพ ซึ่งไม่ได้ส่งผู้เล่นตัวหลักหลายๆ คนเข้าร่วมการแข่งขันนะครับ และทีมชาติอิตาลีทีมนี้ก็ชนะมาแค่ 2 นัดเท่านั้นนะครับ คือการชนะเหนือทีมชาติเยอรมนีและทีมชาติเกาหลีใต้ครับ เมื่อมองรายชื่อ 3 ทีมในสัปดาห์สุดท้ายนี้ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่น่าดูน่าเชียร์เป็นอย่างยิ่งนะครับ และมีลุ้นที่เราจะได้เห็นชัยชนะแมตช์ที่ 2 หรืออาจจะเป็นแมตช์ที่ 3 ที่ 4 ของทีมชาติไทยก็เป็นไปได้ครับ อีกทั้งการแข่งขันยังมีขึ้นในช่วงเวลาที่เหมาะแก่การเฝ้าหน้าจอรอเชียร์ของคนไทยด้วย คือช่วงประมาณ 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มนะครับ งานนี้แฟนๆจะพลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ สุดท้ายนี้ทางช่องของเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับ รูปภาพและข้อมูลนะครับที่รวบรวมมาจากหลากหลายแหล่งข้อมูลมากๆ หลากหลาย ผู้สื่อข่าวและหลากหลายช่องทางนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้คอนเทนต์ของเราก็มีแค่นี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราในการทำคอนเทนต์ดีๆขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ที่เราจะตั้งใจทำมาฝากกันอีกในอนาคตครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้ง และต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ